สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาทำ
ได้ได้ โอเค ได้ได้ได้ อ่ะฮะ มาม่า ได้ได้ อ่ะฮะ ได้ครับ
นี่จะมาทำ โอ้ สวีกัน วิธีทำก็ง่ายๆหนึ่ง อุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่งวงเวียนสอง ของต้นสนก็ตอนแรก ทำหาอะไรก็ได้ทำต้นสนต้นปกว้าวแต่ละ easy ขอยืมก็ตอนมาไปขโมยเจ้าบ๊อบ นี่มันปากกาฉันนะนี่นะเรื่องฉันนะเอาไปได้ยังไงอ่ะ
เออนะ ขอยืมหน่อยไม่ได้เหรอ ขอยืมหน่อยสิ นายจะห่วงเลยนักหนาเนี่ยฮะ แล้วนายซื้อมากี่อันแล้วอ่ะ แล้วนายจะเอาเงินไปซื้อวงเวียนทำไม เราไม่ได้ใช้ซะหน่อย เราไม่ได้ใช้เรียน ใช่ไหมเพื่อน นะ แล้วนายซื้อไปกี่อันแล้วเนี่ย
ตรงนั้นไงที่ฉันซื้อมา
กองของวงเวียน นายเลิกหัดซื้อ วงเวียนพวกนี้มันไร้สาระ หัดซื้อได้แล้ว
เอ๊ะก็ได้ก็ได้ ไม่
แล้วนายซื้อมาทำไมล่ะ ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทุบหัวแม่งเลย
เอ้าแล้วทำอย่างนี้กับฉันทำไมอ่ะ
ไปสมน้ำหนัก
อ๋อทุกคนก็ตอนแรกว่าต้นสน
เอาวงเวียนเสียบ1 ชั่วโมงต่อมา
ในที่สุดเราก็ทำได้แล้ว ไปละ ทุกคนเป็นไงอย่างนั้นเราก็ได้ผล ดูกันก่อนดูคำเตือนดีกว่า ดูคำเตือนดีกว่า อะไรอ่ะ
คำเตือนระวังตอน ร่างแปลงร่าง
น่ารักครับ วิ่งฟ้าละ อะไรวะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้ววิ่งดีรอเลย กลายเป็นนกขึ้นฟ้าฟื้ ตู
มต่อณใต้น้ำ คนนี้จะไปไหนเจ้าปลา เดี๋ยวรอ EP 2 2 แค่นี้ก็บ๊ายบาย บายเดี๋ยวแนะนำตัวละครก่อนตัวละครใหม่ที่อยู่ตอนนี้ นี่ก็คือเจ้าตัวนี้กับบ๊อบ ตัวนี้ชื่อว่าแอดดี้ไม่ใช่แอดดี้สิ ตัวนี้ยังไม่มี ตัวนี้เรียกว่า อะไรดีอะเขาจะตั้งชื่อเขาก็ได้นะเขาจะตั้งชื่อเขา ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นตาเออๆแบบ เช่นตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าบ๊อบ ที่ชอบมาที่มาขอไปโลตัสอะจำได้ไหม ถ้าใครจำได้เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่องผมด้วยแล้วก็ไฮซู channel ด้วย อันนี้เป็นครั้งแรกที่พูดนะ แต่ก็ฝากกดติดตามด้วยเถอะ ขอร้อง ก็ไม่ขอร้องหรอกแต่ว่า ฝากกดให้ด้วย ด้วยนะ แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย